ผมจริงๆผมรู้สึกเสียใจขึ้นมาตอนแรก เพราะว่ามันอาจจะแบบแปลกใช่ไหมฮะแต่ว่าด้วยความที่ อี พี หนึ่งอ่ะมันห่างมาแป๊บเดียวเองอ่ะแล้วเราก็ train กันมาแบบว่าทุกคนต่างมี skill เป็นของตัวเองแล้วก็แบบพัฒนามาตลอด ผมไม่คิดด้วยซ้ำว่าผมจะได้เป็นคนแรกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเป็น Alpha อย่างเงี้ย ผมก็จริงๆก็ดีใจแบบว่าตัวเองได้เป็นคนแรกมันแบบมันมันในโล่งได้แหละว่าโอเคเราจะไม่ต้องลุ้นอะไรมากแบบว่าในหลังๆเนี่ยก็คือแบบว่าต้องลุ้นแล้วว่าแบบสมมติมีคนที่แบบว่าสูสีกับเราอย่างเงี้ยแล้วแบบทำไงดีวะถ้าแบบเราไม่ขึ้นเราเราเซ็งแน่เลยอะไรเงี้ย แต่ก็ดีใจครับที่ได้ขึ้นมาคนแรก
ในหัวแทบไม่มีชื่อเราเลยด้วยซ้ำแต่แบบมันดีใจมากแล้วตอนนั้นในหัวก็คือโล่งไปหมดเลยไม่คิดด้วยซ้ำว่าแบบจะมีชื่อเราพอเป็นชื่อพี่วิลเลียมเราแบบเรามัวแต่ดีใจกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอมาประกาศคนที่สองปุ๊บแล้วก็ เอ หนึ่งหก เย่
ตกใจมากแบบว่ารู้สึกแบบคือช็อกไปเลยตอนนั้นคือคือเอาจริงๆเลยนะสำหรับผมอ่ะมันมันไม่มีชื่อผมอยู่ในนั้นเลยผมก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะ enjoy กับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะตอนนั้นสำหรับผมในใจผมมันคือสี่คนนี้เลยอ่ะที่ที่ผมเดาไว้ที่ผมคิดไว้อะไรเงี้ยผมมันคือสี่คนนี้เลยแล้วแบบพอมันเป็นชื่อเราชื่อที่สามอ่ะเราแบบ เราช็อกมากตอนนั้นเราแบบดีใจมากใช่ดีใจมาก
ตอนนี้รู้สึกไงบ้าง รู้สึกว่าขอบคุณตัวเองที่ กล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองชอบตรงนี้แล้วมาทำก็คงมสองน่าจะดีใจมากๆเลยตอนนี้ <laughs> ครับผมแล้วก็ขอบคุณ ทุกคนรอบตัวผมนะที่ทำให้ผมเก่งขึ้นทุกครั้งที่ขึ้นบนเวที ผมผมน่าจะเป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้ขึ้นบัลลังก์เพราะว่าทุกคนอีกสี่คนน่าจะขึ้นบัลลังก์หมดแล้ว ก็ผมก็อยู่เบต้ามาตลอดก็ล้มลุกคลุกคลานแต่วันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกว่าผมอยู่ปากเหวแล้วรู้สึกกดดันมากที่สุดตั้งแต่แข่งเบต้าเลยรู้สึกว่ามันน่ากลัวมาก
ตอนแรกผมตกใจมากเลยไม่คิดว่าจะมีเพิ่มอีกเก้าอี้อึ้งมากเลยแล้วแบบผมก็แอบลุ้นว่าแบบจะเป็นตัวเองไหมมันพูดอะไรไม่ออกเลยตอนเขาประกาศมันแบบมันดีใจจนแบบผมคิดว่ามันมันจะไม่มีผมแล้วผมคิดว่าผมคงไม่ได้เป็น Alpha แล้วแต่ว่ามันมีอีกที่นึงแล้วมันเป็นชื่อผมผมแบบมันดีใจจนพูดอะไรไม่ออก <laughs> ก็เหมือนมันเหนื่อยมานานนะครับทั้งมีลงไปเป็นเบต้าแล้วผมก็เสียใจแล้วจนสุดท้ายผมได้กลับมาเป็น Alpha ผมก็ดีใจมากๆครับก็ภูมิใจกับตัวเองมากๆเลยครับที่แบบ เราเหนื่อยมาขนาดนี้แล้วสุดท้ายเราทำได้แล้วในจุดที่เราแบบอยากมาถึงอะยิ่งเป็นเพื่อนที่ผมแบบสนิทด้วยทุกคนเลยครับผมยิ่งดีใจมากเลยที่แบบเราได้เดย์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบมันดีใจจนมันดีใจมากผม